สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้นะครับ ผมก็นำเอาหุ่นนะครับ กลางเก่ากลางใหม่นะครับ ผมไม่ได้เป็นหุ่นรุ่นเก่า ไม่ได้เป็นหุ่นรุ่นใหม่นะครับ มารีวิวให้ได้ชมนะครับ ครั้งก่อนได้เออเล่นโดเรมอนไปนะครับ มีไฟมีเสียงแป๊บแป๊บแป๊บก็เลยอยากจะแหหาหุ่นที่มันมีไฟมีเสียงฮะมาเล่นอีกนะครับผมนะก็ได้หุ่นตัวนี้มานะครับผมก็เป็นหุ่นไดโนเสาร์แล้วก็แปลงร่างเป็นรถได้ จากรถก็แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้นะครับ แต่ว่ามีไฟมีเสียงวิ่งได้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นจะมาดูมาชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับ ทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจกันมาเยอะๆนะครับ ผมผมขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าครั้งนี้นะครับ หุ่นที่มีเสียงมีไฟแวบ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 วิ่งได้เป็นแบบไหนยังไงนะครับ อันนี้หน้ากล่องครับหน้ากล่องก็จะวางแบบนี้ครับเนี่ย deform ฮะ deform car ไดโนเสาร์นี่จากนี้ครับไดโนเสาร์อันนี้มันจระเข้แล้วครับผมน่าจะเป็นไดโนเสาร์ก็แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์หุ่นยนต์เหมือนไหมครับโอ้โหตรงหัวนี่มีไฟสีเขียวสีแดงสีฟ้าแวบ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 เลยนะครับร้องโฮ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 ไม่รู้ว่าไดโนเสาร์ร้องงี้เปล่านะครับ ผมก็ไม่ก็รู้นะครับ นี่นะครับมีซาวนะครับเออมี light นะใช้ถ่านสามก้อนนะครับล้อหมุนหมุนหมุนคงอยู่ด้านล่างของตรงกล่องนะครับ for age ก็เป็นอายุสามเด็กสามขวบขึ้นไปนะครับผม Realistic Sound เออ Beautiful Light นะเออ The Dinosaur and Charger Mode โอเคนะฮะก็ด้านล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บนี่นะครับผมใส่ถ่านสามก้อนตรงนี้นะครับดูผิดนะฮะแล้วก็มีล้อหมุนๆตรงนี้นะครับ Made in China แน่นอนนะครับผมนี่นะครับ ร่างรถนะครับ full full function โอ้โห สามารถที่จะหมุนได้รอบทิศทางนะครับ full function นะครับ อันนี้เป็นรถนะครับ ก็มีไฟมีเสียง นี่นะครับ วิธีการแปลงร่างนะครับ deformation นะฮะ The car is coming now นะครับปุ๊บมันเป็นรถแป๊บนี่ก็เป็นเออแปลงตึ๊ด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 มาแล้วโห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 เป็นไดโนเสาร์หุ่นยนต์นะครับ Two kind เอ่อ of play เล่นได้สองรูปแบบนะครับผมเล่นได้สองรูปแบบนะครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับผมอันนี้เป็นร่าง deformation นะครับไดโนเสาร์โหมดเรียบร้อยแล้วครับ หมดรอบกล่องแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาแกะดูข้างในกล่องกันดีกว่าครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมอ่าปึ๊บเนี่ยของเล่นก็ยังไงครับ เด็กก็อยากรู้อยากเห็นนะครับผมนะฮะมันทำให้เรามีความสุขถ้าเราได้รู้เราได้เล่นนะครับผมการเล่นก็เล่นด้วยความสนุกแล้วก็มีความสุขนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่นะอ้าววิ่งไม่ได้ทำไมสูงสูงอ่าตรงนี้เขามีฝาปิดนะครับ โอ้ครอบล้อนี่ครับที่ตัวเป็นล้อหมุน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 ได้ทำให้วิ่งบนพื้นที่แล้วก็หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ได้นะครับเวลามันชนอะไรชนตุ้มปุ๊บเขาก็จะถอยหมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับผมนะฮะนี่ตอนเด็กๆก็คิดว่าน่าหลายท่านก็คงเคยเล่นนะครับเนี่ยมีเบาะนั่งด้วยนะครับผมในนี้ก็เป็นชิ้นใสนะครับเออดูขนาดเขาสักนิดนึงครับผมขนาดนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเซนนะครับผมยี่สิบเซนความสูงของเขาก็อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเซนนะครับผมนี่ฮะประมาณที่เจ็ดเซนนะครับ เออมีล้อนะครับโอ้โหล้อนี่เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับผมหมุนได้นะครับเออเขียนเออเป็นสงสัยจะชื่อบริษัทมั้งครับเออไลซองซิงอย่างเงี้ยอะไรไลซองซิงอะไรนะฮะอ่านยากนี่เป็นภาษาจีนตรงนี้ Deform สิบเก้า โอ้โหก็แปลงร่างสิบเก้านี่ Save the Earth นะครับ The Earth ก็คือการปกป้องโลกพิทักษ์โลกนั่นเองนะครับรักษาโลกไว้นะครับมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ด้วยสวยมากเลยนะครับนี่ก็มีนะครับอันนี้เป็นชิ้นใสโอ้สวยครับพ่นสีบอลบอลนะฮะด้านล่างด้านล่างก็มีที่ใส่ถ่านอยู่ตรงนี้นะครับนี่หมุนได้โอเคไขถ่ายถ่านกันเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ถ่านนะครับเขาก็จะวิ่งไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันลอยอย่างเงี้ยฮะมันลอยนะครับผมใส่ถ่านสามก้อนนะครับผม ถ่านก็เหลือจากเมื่อวานนะครับเล่นโดเรมอนแล้วก็เอาถ่านออกนะครับเล่นของเล่นที่พวกใช้ถ่านนะครับเราเล่นเสร็จแล้วก็ควรถอดถ่านออกนะครับงั้นรังถ่านจะเสียนะครับบางทีเราเก็บไว้ลืมนะฮะรังถ่านเป็นสนิมหมดเลยนะครับผมนะฮะก็จะเสียนะครับงั้นเล่นของที่ว่าเราเล่นด้วยถ่านนะครับมีถ่านนะครับก็ควรเล่นเสร็จแล้วก็เอาถ่านออกนะนะครับผมก็จะได้ป้องกันรักษารังถ่านแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของของเล่นนะครับแค่นี้ปุ๊บแน่นเรียบร้อยแล้วครับนี่ลองเปิดระบบกันเลยนะครับเป็นยังไงเออใช้ได้จริงไหม โอ้ หมุนติ้วติ้วเลยครับผมนี่นะครับเออมีเสียงด้วย เสียงอะไรไม่รู้นะครับผม อ่ามีไฟด้วยครับโอ้โหดูแสงสีเสียงเขาหน่อยครับเอามืดๆนะครับ โอ้โหมาไฟดิสโกเทคนะฮะแป๊บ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 สวยมากครับผม อ่าสวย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 ครับสวยครับอ่ะนี่ลองวิ่งดีกว่า อุ้ย เขาก็วิ่งเองอัตโนมัติครับเล่นง่ายกว่าโดเรมอนอีกนะครับผม นี่ ฮะเขาก็จะหมุนไปเรื่อยอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดว่าพื้นที่มันไม่เรียบนะครับเขาก็จะไปไม่ได้นะครับเนี่ยเดินหน้าถอยหลังเองอัตโนมัติครับ โอ้เนี่ยชนไปหมดแล้วเอาหล่นหล่นหล่นเดี๋ยวหล่นโต๊ะอีกนะครับผม อ่าดีครับ อย่างนี้เด็กชอบแน่เลยครับผม อ่าใช้ได้ครับ มีเพลงฟังด้วยนะครับแล้วก็วิ่งได้ไม่ต้องไปบังคับเลยครับเพราะจะอัตโนมัตินะครับ นี่ นะ โอ้โหเด็กเห็นแค่นี้ก็ดีใจครับเล่นแล้วก็มีความสุขแล้วครับผม อ่าอันนี้เรามาปุ๊บนี่ปิดอย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้ปิดอยู่ตรงกลางนะครับต่อไปถ้าเราเปิดซ้ายสุดนะครับ อ่าจะมีเสียงอย่างเดียวนะครับ เสียงไดโนเสาร์ร้องครับ เออถ้าเกิดว่าเป็นร่างไดโนเสาร์จะมีไฟตรงนี้ตรงนี้ไม่มีไฟนะครับไฟไม่มีนะครับผมอ่าปิดปุ๊บนี่ครับโอ้สวยดีครับผมนี่ฮะถ้าเราหาหุ่นมาเล่นประกอบนะครับผมก็จะสนุกมากขึ้นนะครับเอาพวกอาหารแล้วกันนะครับทหารนะฮะทหารยิงต่อสู้นะครับทหารปกป้องโลกนะครับเอิร์ธนะครับผมปุ๊บเอามานั่งดูซิครับนั่งนั่งนั่ง ปุ๊บนี่นะก็ได้ได้แล้วครับปุ๊บนี่ อ่าเป็นรถยานอัตโนมัตินะครับอ่าแค่นั่งเฉยๆแล้วก็สั่งการด้วยสมองนะครับว่าเอ้าเดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่เขาก็สามารถที่จะไปเองอัตโนมัติอ่าอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมีจินตนาการนะครับของเล่นนะครับก็นี่ฮะสวยงามมากครับผมนะฮะยืนบนนี้เท่ๆหน่อย ยืนได้ไหมเอ่ย โอ้แค่นี้ก็สวยเท่แล้วครับผมนี่ฮะอือหือ เนี่ยการเล่นบางทีเราหาอย่างอื่นมาเล่นประกอบด้วยก็สนุกดีครับนะฮะ ค่อยๆจัดไปนะฮะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวก็ได้ครับผมเนี่ยทำให้เราใจเย็นๆก็ค่อยเล่นก็ค่อยวางนะครับถ้ามาเล่นยากแล้วก็เปลี่ยนไปที่อื่นเจอตรงเนี้ยอ่าง่ายๆอย่างเงี้ยฮะการเล่นก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆไปทุกอย่างนะครับนี่แค่นี้ก็สวยแล้วครับเห็นไหมฮะ นี่ก็เล่นแบบมีความสุขนะครับอ่ะไหนลองเอาทหารวิ่งนั่งดูดิก็ อย่าเพิ่งไปเพิ่งไป นั่งก่อนอืม อ่ะออกออกออกปกป้องโลก อ่าใช้ได้ครับผม อ่าครับก็ เรียบร้อยนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับ เรามาเล่นแปลงร่างเป็นเอ่อไดโนเสาร์กันบ้างดีกว่านะครับนะแปลงร่างไดโนเสาร์นะครับตามขั้นตอนนะครับนี่ฮะที่เขาบอกไว้นะครับผมก็มีแค่นี้เองนะครับ ถอดเอาตรงหางขึ้นนะครับเอาล้อหลังพับออกเอาขาหน้าพับออกโอเคจบนะฮะก็ตรงนี้ขึ้นนะครับ อ่าล้อหลัง โอ้อีกข้างนึง โอ้โหนี่กลางนี่ออก อัพเรียบร้อยแล้วฮะปึ๊บอันนี้ก็พับปึ๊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 บนี่เอาไหนจะขึ้นปุ๊บปึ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 ๊บ ปุ๊บโอ้ได้แล้วอ๋อลืมมือลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า อ่าเรียบร้อยแล้วครับอาปากหน่อยโอ้โห หล่อเท่จริงๆนะไดโนเสาร์ นี่ครับ สวยครับสวยมากๆครับผมตัวใหญ่ด้วยนะครับผมโอ้สูงใหญ่เลยนะครับปรับกล้องนิดนึงครับเนื่องจากเขาใหญ่สูงนี่ วัดความสูงให้ดูดีกว่าครับผมนะฮะวัดความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณสักสิบสิบถ้าเกิดเอาเฉพาะหัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสามเซนครึ่งนะถ้ารวมหางในนู่นแน่ไปอยู่ที่ประมาณสักสิบเก้า สิบเก้าเซนเลยนะครับเนี่ยสิบเก้าเซนนะครับผมนะรวมหางนะครับสวยมากๆเลยครับตรงนี้มีเบาะเอานั่งตรงนี้ใหม่นี่ โอ้นี่ก็นั่งได้ครับผมนี่ครับเอามายืนเท่ๆกันเลยคอยคุ้มกันนี่โอ้โห นี่ครับนะ โอเค Save the Earth ปกป้องโลกนะครับ โอ้โหมีลูกด้วยฮะลูกตามหลังแล้วกันนะครับโอ้โห นี่ครับการหาของเล่นมาเล่นก็แบบนี้นะครับเราก็นะฮะพยายามก็สร้างเรื่องราวนะครับให้สนุกสนุกนะครับผมนะฮะก็จะเล่นอย่างมีความสุขนะครับผมก็แบบนี้นะครับอืมสวยมากๆครับผมสวยคุ้มเลยครับผม อ๋อนะครับผมนี่ฮะอ่านั่นนี่เดี๋ยวลองลองลองฟังเสียงไดโนเสาร์หน่อยครับผมเสียงไดโนเสาร์เสียงไดโนเสาร์ก็อันนี้สุดไปเลย อ่าไดโนเสาร์ร้องแล้วครับ อ่าใช้ได้ครับผมสวยมากๆตัวใหญ่ดีด้วยครับผมฮะโอ้ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อนะครับคิดว่าเป็นเป็นของเล่นกลางใหม่กลางเก่านะครับผมเออก็คิดว่ายังยังพอมีขายอยู่นะครับคงหาไม่ยากนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับผมอ่าสวยครับนะฮะตัวใหญ่นะฮะเล่นสนุกมากเด็กๆชอบอีกทีนึงโอ้ตรงนี้สิบห้าเซนนะครับผม อ่า คลิปนี้ก็ได้ดูหุ่นไดโนเสาร์แปลงร่างเป็นรถยนต์นะครับแล้วก็จากรถยนต์นะครับแบบคล้ายๆรถแข่งมากกว่านะครับผมก็แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นะครับมีไฟมีเสียงวิ่งได้แปลงร่างได้แบบนี้ก็คุ้มแล้วครับผมนะฮะปุ๊บนี่มายืนตรงนี้เท่ๆโอ้โหเท่มากเลยครับผมนะฮะอืม อ่าแค่นี้เราก็ฮะเล่นอย่างมีความสุขแล้วครับนี่ครับ อืมอาปากหน่อย กองกำลังพิทักษ์โลกนะครับผม อืม ครับ จัดท่าเล่นสนุกสนุกนะครับอ่า โอเคอุ้ยหล่นเลยนะครับแล้วก็ขึ้นใหม่ ครับ คลิปนี้นะครับก็ได้ดูของเล่นนะครับ แปลกๆนะครับกลางเก่ากลางใหม่นะครับเป็นไดโนเสาร์แปลงร่างเป็นรถยนต์จากรถยนต์ก็แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นะครับผมนะฮะเอ่อก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับสนุกสนุกนะครับผมผมก็สรรหาหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะเป็นประจำนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กรุณากดติดตามไว้นะครับผมนะฮะผมก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็จะหาหุ่นของเล่นแบบนี้มารีวิวให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับผมนะฮะ เชิญคอมเมนต์พูดคุยกันตามสบายนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับของเล่นนะครับการเล่นก็เล่นอย่างสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขและสนุกในการเล่นนะครับผมเพื่อว่าเป็นการผ่อนคลายจากการทำงานจากการเรียนหนังสืออย่างเงี้ยนะครับเครียดๆเราก็มาหาอะไรเล่นกันแบบนี้นะครับมันก็มีความสุขไปทุกๆวันนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ